ทรศัพท์ไม่ได้โทษตัวเอง เออ มานั่งที่ food court ตรงร้านตรง Coop นะคะ ก็ได้อะไรนะ ได้ขนมไปบ้าง ได้โค้กได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าได้อะไร นี่ อันนี้โชว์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 จะกินหมดหรือเปล่า สรุปสุดท้ายเขาบอกว่ามาอะไร มาเยอรมันต้อง โอ้ยไม่ใช่มาเยอรมัน มา
สวิต
สวิตพูดผิด
ต้องกินครัวซอง
ต้องกินครัวซอง
อืมชื่อชื่อ
ครัวซอง ครัวซองชิ้นเบลเลอร์เบลเลอร์
ตกลงจะไปเอาไหม ช็อกโกแลตร้อนอ่ะ
มีเหรอ
ก็
เมื่อกี้เธอบอกแต่รายการอาหารไง
เออ ไม่มีไงที่เราบอกว่าพวกพวกกาแฟกับช็อกโกแลตมันจะสามถึงห้าฟรัง
อ๋อ เรากินที่เขาห้าฟรัง
หึ
เรากินที่ เรากินที่เขาอ่ะห้าฟรัง
ที่บนเขา อืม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 
ถ้ากินที่นี่สามฟรังก็สี่สามสิบสองร้อยยี่สิบ
มันต้องเออไปดูมันมีหลายเมนูอืมเอาไปเลย
ก็ดีอยู่นะ ก็ดีอยู่นะ
เอาคนเลยแก้วแล้วกินไปเลย
อืม เดี๋ยวเราคอนเทนต์ก่อน <laughs> คอนเทนต์ไปหนึ่งแล้วนะ มันต้องมีคนเฝ้า
อร่อยไหม อร่อยไหม
ได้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  ได้
ได้แล้วก็บอกเขาสิว่าอร่อยได้ได้
ได้ ไม่มีคนถามเนาะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เลมอนอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำมะนาวเหรอ
อืมน่าจะมะนาวแบบโซดาอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม refresh your mind refresh your mint ก็มี
อื ม
อันนี้ก็โคลา ขาดไม่ได้คือโคลา แล้วที่ไม่ได้ ที่ขาดไม่ได้ สามีบอกไม่ให้ซื้อกลับบ้านนะ
แต่ไอเนี่ย
แต่ก็ซื้อนั้นเนี่ยเอามาลน
แต่ไอเนี่ยเธอของเธอก็ทำทำได้ไหมอะ
เรื่องอะไร
แบบเวลาเราถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วเราจะแบบสวิตช์ไปอีกด้านหนึ่ง
ไม่ได้ <laughs> ของใครของมัน หน้าก็หน้าหลังก็หลัง <laughs> แล้วก็มีนี่
เออ
ช็อกโกแลตกลมๆ ช็อกโกแลตกลมๆ ทั้งหมดนี้สิบ
หน้ากล้องฉันมันไอ้นี่ก่อน
สิบสามฟรัง สิบสามจุด
อืม
ให้เงิน เงินให้เงินเขาไปยี่สิบฟรังอ่ะ ให้เงินเขาไปยี่สิบฟรัง เขาทอน
โอ้ พันสี่สิบ
เขาทอนมา
พันสี่สิบ
แปดฟรังอ่ะ เขาลดให้เหรอวะ
สองสี่ห้าพัน
เขาลดให้เหรอ
บ้า
ทำไมเขาทอนมาเยอะนะดูเหรียญกันดิ
มีรถเหรอมีคนเหรอ
เขาลดให้เหรอ เขาลดให้เหรอวะ
รถที่ทำไม
ก็บอกเออสงสารมันลดให้มัน จ่ายเขาไปยี่สิบฟรังเขาไม่ได้ให้ใบเสร็จ ก็ทอนมาห้าฟรัง ทอนมาห้าฟรัง เหรียญห้าฟรัง ห้าฟรัง อ๋อ หนึ่งฟรัง
วันนี้วันสุดท้ายที่สวิต
ยี่สิบฟรัง สิบสอง
วันนี้มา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 
โอเค ไม่ได้เข้าใจผิดนึกว่าเขานึกว่าเขาแถม
ใช่ หมอเขาจะไม่
ที่ไหนได้เขาไม่แถมก็คิดเต็มเปี้ยเลยนะคะทุกคน
เขาไม่ได้มามา
เดี๋ยวให้เพื่อนไปสำรวจช็อกโกแลตแล้วจะต้องไปซื้อช็อกโกแลตร้อนมากิน
อยู่อยู่ฝั่งนี้
อยู่ฝั่งไหน
ฝั่งนี้
ช็อกโกแลตร้อน งั้นก็ไปทีละคนเนาะ
อืม
โอเค
มีกาแฟกาแฟก็มี